แล้วกระแทกบนอะไรอ่ะ
เรือ
ดังมากเลยไม่ใช่หรอกมันจะไม่พังเหรอ
เป็นแท่นเลย
เรือรูปสัตว์ในลำดับต่อมาจะเป็นคู่ที่สองครับเรือกระบี่ปราบเมืองมารและเรือกระบี่นารราช และที่บริเวณฉนวนท่าพระ
โหเรือเนี้ยสวยดีอะเนี่ย
ท่าหน้าขบวนนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ราชบาทและเจ้าหน้าที่
ใกล้จะมาได้เนี่ย
นี่เรือวายุพัก
เกย และเจ้าหน้าที่ราชทูต
เออเรือวายุพักอ่ะสวย
อยู่ประจำท่า
นั่นน่ะ ไม่มีชื่อบอกอะค่ะน่าจะเป็นเรือที่มันต้องมีชื่อของตัวเอง
ที่เขาประกาศเมื่อกี้ค่ะเรือวายุพักเขานะ วายุพัก
แดดไม่ส่งอ่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปชาร์จแบตแล้ว <laughs> แบตมันหมดเลยไม่เอาลงมา
โอ้มันไปถึงนู่นเลย อ๋อ
เมื่อขบวนเรือได้ยาตรานะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่จะเห็นได้ว่าขณะนี้เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งเป็นเรือทรงผ้าไตรกำลังแยกขบวนมาจากริ้วที่สาม เพื่อที่จะเตรียมเข้าเทียบท่าหน้าพระปราง
จอดนะเขาพายไปแล้วเขาจอดหมดเลยนะ
ในการอัญเชิญผ้ากฐินขึ้นสู่ขบวน
ใครอยากถ่ายอะไรเยอะไปถ่ายที่ตรงนั้น
เราอาจจะต้องอัดวิดีโอหน่อยนึง
ซึ่งการปฏิบัติในวันนี้เจ้าหน้าที่สุรัตน์นะครับจากสำนักพระราชวังจะเป็นผู้เชิญผ้ากฐินมากับ